นะครับ test PT สี่นะครับ PT สี่ Pro นะครับ โอเค อ่า วันนี้มีน้องจิ้นมาเป็นนักบินช่วย test ให้นะครับ โอเค อันนี้ครับ เป็นชุดที่ลงขายนะครับ อ่า อ่า โอเคครับ take off นะครับนี่ครับ สถานะดี โอเค เดี๋ยวลองเซนเซอร์ก่อนแป๊บนึงอ่ะอยู่เนี้ยนะโอเคนะครับนะนะครับ ระบบเซนเซอร์นะครับ อ่าเดี๋ยวนะอ่าเดี๋ยวลอง drop ลงมา drop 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 ลำลงมาเลย อ่า ถอยหลังมา drop drop ลงมาอีก เอาต่ำต่ำอีกต่ำอีกครับ ถอยมาชนพี่บอยเลยอ่า
ถอยแล้วครับยังไม่ไป
ไม่มา อ่าทีนี้ เดินหน้าเข้านี่เลย อ่า เดินหน้าเข้าเลย เดินหน้าเข้าเลยเนี่ย เข้าเลยอ่ะ จอดนะ
จอดครับ
อ่าเนี่ยครับ test ระบบเซ็นเซอร์ โอเค เดี๋ยวจะให้น้องขึ้นไปลอง อ่า ถ่ายภาพดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยว return to home นะครับ <coughs> นี่ครับอ่านิ่งนะครับนี่วันนี้มีเจ้าจิ้นมานะครับ <laughs> นะครับ มาเรียนแล้วก็
ดีครับ
อ่ามามาขอ train นะครับเผื่อจะอ่ะแล้วก็ test ทั้ง train ทั้ง test เลยนะครับเผื่อจะรับลำนี้ไปดูแลนะครับโอเคเดินหน้าเลย เดินหน้าตอนนี้ก็ความสูงได้แล้วไปเลย เดินหน้าอ่ามันยังยังนิ่งนะครับ แต่ว่าเสียงเสียงเอาเรื่องนะครับเนี่ยครับ
อ๋อภาพมัน
ไปเลยแหมมือนิ่มมากเลยน้องจิ้นไปเลยไปเลย สัญญาณระบบสัญญาณมันแรงนะครับเนี่ยครับแบตเก้าสิบสี่นะครับเนี่ยระบบสัญญาณเต็มหมดเลย จี พี เอส สิบห้าดวงนะครับโอเคแป๊บหนึ่งโอเคพ่อพ่อโอเคหันโดนไปทางซ้ายโอเคเริ่มเก็บภาพอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับทีเด็ดมันเนี่ยครับเนี่ยระหว่างเรา record เห็นไหมครับผมเนี่ยอ่าจิ้นซ้ายซ้าย
ซ้าย
อ่าอ่านี่อ่าโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวดู audio นะครับโอเคจิ้นเริ่มอ่าเริ่ม record เลยครับโอเคนี่ไปทางซ้ายซ้ายซ้ายโอเคเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนะครับอ่าสามารถถ่ายภาพนิ่งไปด้วยเห็นไหมครับมันสาระหว่างที่ record อยู่เราถ่ายภาพนิ่งได้ครับเนี่ยครับสี่ Pro มันก็อารมณ์แบบนี้นะครับอ่าโอเคเนี่ยโอเคนั่นแหละอ่า อ่า stop record โอเค ทีนี้เดินให้ความไกลไปถึงสักประมาณสักสี่สิบถึงสามสิบห้าสี่สิบเดี๋ยวก่อนจะถึงอ่าโอเคไปเลย
อันนี้ครับ
เดินหน้าเดินหน้าเลย โอเค เรียบร้อย อ่า ทีนี้เดี๋ยวลอง return to home นะครับ อ่า
อันนี้ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับ อ่า โอเค กด กดค้างเลย ค้างเลย ค้างค้าง
Go home.
อ่า นะครับ
มาแล้ว โอ้ตอนถ่ายเขินหาย
อ่า อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับผม ครับผม อ่า นะครับ ทีนี้มา test เดินที่นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับผม